สบายดีสบายดีตอนดึกๆทุกคนเด้อเดี๋ยวนี้เป็นปลาที่แล้วก็หอย แม่นเฮาไปก้านมาเนาะหาไปก้านมาเมื่อกี้นี้ จะมาต้มหอยกินเด้อมาเบิ่งนำกันว่าเฮาต้มหอยแนวใดเนาะ แล้วก็ปลาเฮาจะคั่วไว้เป็นมื้ออื่น
เอาไปเลย
หมดจักเทื่อนี่เด้อตักออกแล้วก็ยังเพิ่มขึ้น ตักออกยังเพิ่มขึ้นเลยนี่
รถนี่คือที่ตายมันฟาด
เดี๋ยวเด้อสิตักให้เบิ่งเด้อ จับถึกบนฮอนเลย ตักออก เด้อขึ้นมาอีกเด้อ แปลกๆนิดนึงเนาะไต้โคมกินข้าวเนาะ
กลางทุ่งนา
อืม กิน กินลาบเนาะโอ้แม่นกินก้อย
ลาหมอย
ก้อยหอยเนาะลาบหอยเนาะ
มึงหา
จะครับค่ำๆหน่อยนึง ว่าไอ้น้องเขา <laughs> ไฟฟ้าดับเนาะ คือเรากำลังกินหอย ตอนดึกนะคะ นี่ก็คือเมนูที่สอง ฟ้าก็จะเลื่อมๆแบบนี้ครับ มุมับมุมับมุมับ อันนี้คือเจียวจำหอย เดี๋ยวตอนนี้อันไฟฟ้าดับเลยไฟฟ้าดับ ไฟฟ้าดับแล้วก็ฝนกำลังจะตก
หอย
ผู้ละโคมผู้ละโคม
ใช่ โย่ ไปของมันก็เราอ่ะจ้ะ เรามาที่นี่
แต่ไม่กินเกี่ยว นี่ของรอบเลย
ผักหมุด
หามาเด้อครบเลย
ไปไปโคมจริงๆเลย กูละลายตาน้ำโคม ไปกินอยู่หน้าหน่อยเนาะ
งบงบงบ
รสชาติกินอยู่หน้าเนี่ย
นอน
อืม
นอนไว้แท้
นอนที่รับบ่ ซับได้มึงมาเลยคุณ
ใส่กระม้วนเอาม้วนเอา
ให้น้องอยู่ไง
เราไม่เสียบ
โอเค
หอย จิ้มหอย
แต่เจ๊แต่เจ๊โอเคนะ
โอ้ยผักเสือ ไอ้โบ้ อุ้ย งอแห้งกันด้วย
โอ้
มันจะคน
พอแล้ววะ คือเลื่อมเหรอพอแล้วพอแล้ว
ไปถึง
อันนี้เลย ที่ทุกคนถามว่าเออเป็นหยังคือตั้งชื่อว่าสะเงิกเนาะ เพราะว่าก็บ่แม่นเฮาเว้าเฮาอันเด้อเนาะเพราะว่าเราก็ชื่อสะเงิกแท้นะ ผู้นี้ได้เป็นผู้ตั้งให้เรา ดำๆนี่บ่เห็นหุ่ง <laughs> เห็นแต่แก้ว เห็นแต่แก้ว
ตัวได้ตัวฮ้อนตัวบ่ฮ้อน
นี่ตัวฮ้อนตัวบ่ฮ้อนนี่
ตัวได้ตัวอันนี้มันมีสองเมนูเลย
นี่ตัวนี้ตัวนี้แช่น้ำเย็นอันนี้น้ำฮ้อน
บ่เห็นมันฮ้อนเลย เย็นเย็นเบิด
อุ่น
โอ้โหหอย
คือเบียร์ที่สุดอยู่ปะ
มัน
ใช่ถึงเจ้า
กินไฟไฟดับ
ก็
เอาตอนเมื่อกู
ปุ๊บเออ
มาวันเจ็ดโมงนี่เก้าโมงเลย มามาใบละแสนนะมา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 
ขายละขายได้บอกเอา
ได้ใบละแสนคือ
โย่ แสนทรมานนะมาไหน
กายอมคนเดียว
มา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 กินหอยยำค่ำ ยำดึก ตอนนี้ก็สิบสองโมงแล้วแต่
มาได้หมด
เก้าโมงอ่ะโอ้
ส่วนหนึ่ง
บ่ได้
กินแล้วเคยกินแล้วนะ
เอาหอยอีก
บอกมันเรือมึงมือป่ะ
ไม่นะ
เสียเขาห้องมืออื่นมาสิเห็ดพัด
กินอ่ะ
บ่พัดแบบ
บ่มีไฟจับกล้องเขากินเนาะ เดี๋ยวเราขอตัวกินก่อน เราก็ขอขอบใจสำหรับทุกคนที่ติดตามรับชมแต่ต้นจนจบเนาะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้มาดก็จะได้อำลาทุกคนไปก่อนในจากภาพบรรยากาศกินหอยตอนดึกแบบนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้มาดจะได้กล่าวคำว่าขอขอบใจ